การออกใบเสร็จรับเงินในกรณีที่เรามีใบแจ้งหนี้จากลูกค้ารายเดียวกันหลายใบค่ะ อย่างแรกคือเราจะต้องมีใบแจ้งหนี้จากลูกค้ารายเดียวกันก่อน โดยสถานะของลูกค้าในใบแจ้งหนี้จะต้องเป็นรอชำระเท่านั้น เมื่อเรามีใบแจ้งหนี้สองใบที่เป็นรอชำระแล้ว เราจะต้องไปออกใบวางบิล เลือกสร้าง แล้วก็เลือกรายงานลูกหนี้ รายงานลูกค้าที่เราจะออกใบวางบิล เราเลือกลูกค้าเสร็จปุ๊บ เราเลื่อนลงมาข้างล่าง ดึงข้อมูลค้างชำระ มันจะขึ้นใบแจ้งหนี้ที่เรายังไม่ได้ออกใบเสร็จมา เราติ๊ก เลือกใบแจ้งหนี้ที่เราจะมาออกใบวางบิลทั้งสองใบ กดบันทึก ใส่รายละเอียดวันที่ วันครบกำหนด เงื่อนไขการชำระเงิน แล้วก็เช็คข้อมูลภาษี ข้อมูล withholding tax ใส่หมายเหตุถ้ามี แล้วก็กดบันทึก เมื่อเราบันทึกเอกสารใบวางบิลเสร็จแล้ว เราเปลี่ยนสถานะใบวางบิลเป็นสร้างใบเสร็จรับเงิน ถ้าเราเปลี่ยนสถานะเป็นสร้างใบเสร็จรับเงินแล้ว เราจะมีเลขที่เอกสารขึ้นมา แล้วก็ไปที่ฟังก์ชันใบเสร็จรับเงิน จากนั้นไปที่รายการเอกสารใบเสร็จรับเงินที่ระบบสร้างขึ้นมาให้ คลิกเข้าไปเลือกหัวข้อเอกสารว่าเป็นใบเสร็จรับเงิน หรือใบเสร็จรับเงินทับใบกำกับภาษี หลังจากนั้นเช็ควันที่ เช็คข้อมูล เช็คช่องทางการชำระเงิน เช็คหมายเหตุประกอบ เช็ครายละเอียดทั้งหมด แล้วก็กด Update Update เสร็จแล้ว เปลี่ยนสถานะเป็นอนุมัติ สามารถ preview ดูเอกสารได้ว่าเอกสารที่เราออกมาถูกต้องหรือยัง เมื่อเอกสารถูกต้องครบถ้วนแล้วเราสามารถส่งเอกสารไปที่ The Book ได้ค่ะ ใช้ AccRevo ก็ Work ได้ทุกที่ มาเปลี่ยนธุรกิจของคุณไปสู่ดิจิทัลกับ AccRevo ค่ะ